Start pause.
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ปุ่ม
วันนี้ผมจะมาสอนใช้
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
นาฬิกานกกระเหว่านะครับผม ภายใน1นาทีนะครับผมมาดูกันเลยว่า เราจะไปดาวน์โหลดที่ไหนได้บ้าง
กลับปุ่มหน้าต่างแถบการ
นะครับ
Close.
นาฬิกา
No.
ปุ่ม
ตัวนี้นะครับผมเป็นนาฬิกานกกระเหว่านะครับ
Rika.
หน้าหลัก
ผมเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันสะกดยังไง
หน้าแรก
Auto TTS Plus.
โหมดเล็ก
แอปตัวนี้นะ
Blind Tick Tock Mic Free Rika T Cuckoo hourly I 1.
การแจ้งเตือน ตอบกลับปุ่มปฏิเสธรับสาย เปิดใช้งานอยู่
Wi-Fi.
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน เปิดใช้งานอยู่
Wi-Fi.
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
Wi-Fi.
ตัวเลือกเพิ่มเปิดเครือข่ายใช้
_5 GMT. Top 2000. Underscore. Top 2021.
หน้าหลัก หน้าแรก
โอเคนะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
ต่อเลยนะครับ
การดำเนินการใช้งานได้ใช้3นิ้วแตะเพื่อดู
แอปนี้ชื่อว่า
Auto TTS Plus.
ตรวจพบข้อความ
Line.
หน้าที่5จาก5หน้าตรวจพบหน้าตรวจพบข้อความ เลือกแล้ว
Stop.
ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
Pause.
แอปนี้ชื่อว่า
ปุ่ม
Stop.
ไม่มีป้ายหน้าที่5หน้าที่4จากหน้าที่3จากหน้าที่2จาก5หน้าที่1จาก 5ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
แอปนี้ชื่อว่า
ค้นหา
นะครับ
Cuckoo hourly chime 1.
การแจ้ง เตือน
Cuckoo Holy Chime
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาวการดำเนินการใช้งาน
นะครับผมจะกดอย่างนี้ครับเดี๋ยว
ส่วนหัว ตัวควบคุม ลิงก์ หน้าต่าง ความเร็วในการพูด ภาษาที่พูด อักขระ ตัวพิมพ์ใหญ่
C
ตัวพิมพ์ใหญ่ C
ชาลี
U
U
C
C
K
K
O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 
ออสการ์
แล้วก็
วัก
เว้นวรรค
H
H
O
O
U
U
R
R
โรมิโอ
L.
Y
ลิมา
นะครับผม H O U R Y Holy นะครับผม cuckoo Holy นะวรรคนะ
Y
ยังกี้
Y L
L
L
เอาใหม่
ลิมา
L L Y นะ เอา ใหม่
L R U O H H
H
O
O U
U R
R
L
L
Y
Y นะครับผม Holy cuckoo Holy นะครับเป็นวรรค
ยังกี้ วัก
C
C
H
H
I
I
อินเดีย
C H I นะครับผม
M
M
E
E D
จุลภาค
เอ้ย M M E นะครับผมอ่านว่า chime แอปตัวเนี้ยมันเป็นชื่อว่าแอปนาฬิกานะครับผมนาฬิกานกกระเหว่า
ค้นหา
Cuckoo hourly chime 1.
แต่ผมโหลดไว้แล้วไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาไปดูที่
การแจ้งเตือน ค้นหา
Play Store
การแตะสองครั้งหน้า
นะผมโหลดไว้แล้ว ถ้า
Play Store. Play Store.
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดค้นหา
Google Play.
ค้นหาด้วยเสียงปุ่มแสดงการ
เนี่ย
ลงชื่อเข้าใช้ในชื่อค้นหาด้วยค้นหาแอปและเกมรูปภาพของไอคอนแอปหรือเกมสำหรับรูปรูปภาพเกมออฟไลน์ไม่มี
Pause. Stop.
ไม่มีป้ายกำกับไม่มีป้ายกำกับแอปแท็บ2เลือกอันดับสุดเลือกลงชื่อแสดงค้นหาด้วยค้นหา
Google.
ค้นหาแอปและเกมค้นหาปุ่มค้นหาไม่มีป้ายกำกับไม่มีป้าย
Stop. Pause.
ไม่มีเลือกการค้นหา
Cuckoo hourly chime. Cuckoo hourly.
เนี่ยแอปตัวนี้ผมติดตั้งแล้วทุกคนผมติดตั้งแล้ว
ค้นหา ค้นหาด้วย รายการนกกาเหว่ารูปภาพของไอคอนแอปหรือเกมสำหรับ
Cuckoo hourly chime.
เนี่ยของผมมันจะเป็น
Cuckoo hourly chime.
เปิดปุ่ม
แต่ถ้าของทุกท่านเนี่ยมันจะเป็นติดตั้งนะแอปตัวเนี้ยผมขอบอกก่อนเลยว่ามันเป็นแอปที่นะเป็นแอปที่เหมาะสำหรับคนตาบอดอย่างพวกเรานะเดี๋ยวผมจะทำนะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน กลับปุ่มหน้าต่างแท็บ
จะบอกวิธีใช้โอเค ออกมาให้หมดครับ
หน้าแรก การแตะสองครั้งหน้า
Auto TTS Plus.
โหมดและ
Blind tick mic frequent re Cuckoo.
ค้นหาตัวเลือกค้นหา
Cuckoo hourly chime.
เนี่ยเราก็เข้าไปที่ Cuckoo Holy Chime
11 p.m. Cuckoo hourly chime.
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานป้ายกำกับใช้งานได้ใช้3 นิ้วแตะเพื่อดู
11 p.m. ก็คือ 5 ทุ่ม เข้ามาครั้งแรกเราจะต้องกดอนุญาตให้มันหมดก่อนนะพอเราอนุญาตหมดปุ๊บเนี่ยเราก็มาที่
Cuckoo hourly chime.
ตรวจพบไอคอนชอบปุ่ม
อันนี้ไม่ต้องสนใจ
เลือกไว้เปิดสวิตช์
ไม่ต้องสนใจครับ
Tone. A minus tone.
เราจะไปหาที่
การแตะเลือกไว้เปิด
Tone. A minus tone.
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้ งาน
Select tone นะครับผม
Select tone.
Select tone ไม่ได้เราก็ต้องมาที่
Tone. A minus tone.
tone in tone นะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิด
Select tone.
เนี่ยที
Select tone.
ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
นี้อันแรกเนี่ย
A small cuckoo black forest.
a
อยู่ในรายการการแตะสองครั้งเพื่อเลือก
small cuckoo ก็คือเสียงนกเนี่ยเวลามันจะตีอย่างงี้มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน อันนี้เสียงนกนะเวลาเราจะเลือกอะไรก็ได้เราก็เลือกมาอย่าง หนึ่ง
A minus tone.
เนี่ย
การแตะสองครั้งเพื่อเลือก
อันนี้ผมเป็นเสียงนี้ เนี่ยเป็นเสียงระฆังเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เห็นไหม
Airport Bing Bong.
การแตะสอง
อันนี้เสียง AirPort นะ AirPort ดิ้งดงมันดังเงี้ย
Bell 1.
เบลหนึ่ง
การแตะ
อันนี้เสียงระฆังหนึ่งนะ
Bell 2.
เบลสอง
การแตะสองครั้งเพื่อ
เสียงระฆังสองเนี่ยเห็นไหม
Bells Tibetan Daniel Simon.
เบล
การแตะสองครั้งเพื่อเลือก
อะไรสักนี้แหละเนี่ยฟัง เสียงยาวๆ
Bim Bam striking wall clocks.
เห็นไหม
Clock chimes Daniel Simon.
เลือกได้ว่าเราจะเอาเลือกได้ว่าเราจะเอาไหนเนี่ยเห็นไหม
การแตะสองครั้งเพื่อเลือก
มีหลายอย่างเลย
Coil gong striking clock.
อันนี้ผมก็เคยเอานะ
Cuckoo clock sound.
เสียงมันดังมาก เนี่ย
Crystal glass.
เยอะแยะมากเลยเนี่ยสามารถเลือกได้
Fuzzy beat.
การแตะสองครั้งเพื่อ
ว่าจะเอาเสียงไหน เห็นไหม
High bell ding.
เยอะแยะเลยเนี่ย
Japanese temple bell small.
มีเสียงระฆังญี่ปุ่นด้วยทุกคน
Mechanical ships bell clock.
เนี่ย
Whole bell.
โอเบล เนี่ย
Quartz chime bim bam clocks. Skeleton mantle clocks.
ว้าวอันนี้ก็เสียงดังนะฮะเสียงดังมาก
การแตะ
Skeleton wall clocks. Two bell bim bam striking clocks. Two weight wall clocks with coil gong
เห็นไหม เนี่ยเยอะแยะเลย
wall clock.
แล้วแต่ท่านจะเอา
การแตะสองครั้ง
โอ้โห อันนี้ก็ เสียงดังเหมือนกันนะเนี่ย
Wristwatch digital beat.
การแตะสองครั้งเพื่อเลือก
มีเสียงติ๊ดๆด้วย
Zapsplat bell medium large.
เสียงระฆัง
ไม่มีป้ายกำกับปุ่มไม่ตรวจพบข้อความ
เนี่ย หมดแล้ว
B. Me. Stop. Pause.
ปุ่ม
Stop.
ตรวจพบข้อความ
B.
ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
เนี่ยหมดแล้วเนี่ย
การแตะ
Zapsplat bell medium.
ไม่มีป้ายกำกับ
Zapsplat bell.
เนี่ย ผมเอาเสียงนี้ดีกว่าโอเค
กลับปุ่ม
เมื่อเร
Cuckoo hourly chime.
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
าได้เสียงที่เราต้องการปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูอันถัดไป
Select tone.
ปุ่ม
select tone อันนี้ไม่ต้องมันเลือกอยู่แล้ว
การแตะสองครั้ง
Volume base, day night.
อันเนี้ย volume base อะไรเนี่ยไม่ต้องมายุ่ง
รายการแบบเลื่อนลง
Alarm.
การแตะสองครั้งเพื่อเปลี่ยน
ถ้ามันเลือกเป็น allow นะถ้ามันเลือกเป็น allow เนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ
รายการแบบเลื่อนลง
6 a.m.
การแตะสองครั้งเพื่อเปลี่ยน
ของผมเนี่ยตั้งไว้อยู่ที่6โมงนะ6โมงมันจะตีบอกเวลา แล้วแต่เราจะเลือกแล้วว่า เราจะเลือกเป็น6โมง7โมง8โมงแล้วแต่คนนะแต่ถ้าคุณเลือกเป็น6โมงจะดีที่สุด
เปิดสวิตช์ 100%แถบเลื่อน
ไม่ต้องไปสนใจ
ปัดขึ้นหรือรายการแบบเลื่อนลง
11 p.m.
อันเนี้ยผมตั้งไว้อยู่ที่ 5ทุ่มก็คือ
การแตะสองครั้งเพื่อเปลี่ยน
11 p.m. ก็คือ5ทุ่มนะเพราะว่าถ้าเป็นนาฬิกาของอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกเป็น 11 p.m. ก็คือ5ทุ่ม
เปิดสวิตช์
อันนี้ไม่ต้อง
60% แถบเลื่อน
ไอ้ 60% เนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันทุกคน
ปัดขึ้นหรือปัดลง
Repeat tone.
Repeat tone ไม่ต้องไปยุ่ง
รายการแบบเลื่อนลง
Single.
ของเรามันเป็นซิงเกิลใช่ไหม
การแตะสองครั้งเพื่อเปลี่ยน
repeat tone เนี่ยมันเป็นซิงเกิลเนี่ยถ้าเป็นซิงเกิลเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน มันเรียกไว้อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปปรับมัน
Occurrence.
Occurrence
รายการแบบเลื่อนลง
Every half hour.
การแตะสองครั้งเพื่อเปลี่ยน
Every half hour ก็คือทุกๆชั่วโมง อันนี้เราไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยนะ ไม่ต้องมายุ่งกับมัน
Speak time.
Speak time ก็คือมันจะพูดบอกเวลาใช่ไหม แต่ถ้าของใครเนี่ยมันไม่พูดเนี่ย แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันยังเข้าไม่ถึง มันยังเข้าไม่ถึง มันต้องอัปเดตด้วย มันต้องมีการอัปเดตมันถึงจะเข้าถึงโหลดแรกๆมันไม่มีอะไรหรอกทุกคนมันยังไม่อัปเดตหรอกนะ เราต้องใช้ไปนานๆมันถึงจะมีการอัปเดตเวอร์ชันนะ มันยังเข้าไม่ถึง ผมเคยลองใช้แล้วไอ้คำ speak ไอ้ตัว speak time เนี่ยก็คือพูดบอกเวลาให้เราว่าขณะนี้กี่โมงแล้วอะไรเงี้ย ผมก็เคยทำ
รายการแบบเลื่อนลง
No.
ของผมเลือกเป็น no
การแตะสองครั้งเพื่อเปลี่ยน
เราเลือกเป็น no เราก็ไม่ต้องไป ยุ่ง
Stop on wake screen.
Stop หยุดพูดบนหน้าจอ on my screen ก็คือหยุดพูดบนหน้าจอ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
เปิดสวิตช์
มันเปิดอยู่แล้ว
การแตะสองครั้งเพื่อสลับป้ายกำกับใช้งานได้ใช้ 3นิ้วแตะเพื่อดู
แต่ถ้าเราปิดมันก็จะตีเป้งเป้งเป้งแล้วเลย พอไอตัวนี้เปิดเราไม่ต้องไปปิดมันนะ โอเค
When music is played.
When music is play
รายการแบบเลื่อนลง
Skip chime.
ตัวเนี้ยคือ
การแตะสองครั้งเพื่อเปลี่ยน
ไม่ต้องมายุ่งกับมัน แล้วก็คำว่า skip time ก็คือข้าม อันนี้เราไม่ต้องมายุ่งกับมัน มันเลือกอยู่แล้ว
ตรวจพบไอคอนเล่นปุ่ม
ก็คืออันนี้ก็คือเล่นลองเล่นดู
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานป้ายกำกับใช้งานได้
เนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้ทุกคนตัวเนี้ย ไม่ได้ใช้ยากอะไร นะลองไปหาดาวน์โหลดดูนะ Cuckoo Hourly Chime นะ Cuckoo Hourly Chime ลองไปหาดาวน์โหลดดู
ไม่มีป้ายกำกับปุ่มหน้าต่าง
ถ้าใครสนใจนะ
Pause.
โอเคคลิปนี้ก็มีอยู่แค่ประมาณนี้
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ตรวจพบไอคอนชอบข้อความ
E.
ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม การตรวจพบไอคอน ไม่มีป้ายกำกับ ตรวจพบรายการแบบเลื่อนลง
ครับ
กลับปุ่ม หน้าแรก การแตะสองครั้ง
Rika 2. Kuka.
ค้นหาตัวเลือกได้ที่ได้ไม่มีตรวจพบ
Stop. Pause.
ปุ่ม
Stop.